สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็คือสงครามฮามาส ฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอล แล้วก็ยูเครนกับรัสเซีย ซึ่งคงใกล้งวดเข้าไปเรื่อยๆ ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะเข้าถวายสัตย์ ยี่สิบ มกราคมปี หกแปด นั้น แน่นอนครับ อยู่ที่โจไบเดนจะพยายามเต็มที่ยังไงกับแอนโทนีบลิงเคนจะพูดอย่างไร ทุกอย่างก็คือโดนัลด์ทรัมป์ไม่ต้องการสงครามตลอด สี่ ปีของเขา แต่จะสนับสนุนชาวอเมริกันในเรื่องของน้ำมัน และเรื่องของการค้าต่างๆ ที่จะเก็บภาษีที่ที่คนกำลังดูอยู่เรื่องของ tariff นั้นจะเก็บการค้าประกาศไปเรียบร้อยแล้วเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์กับประเทศจีนที่ส่งเข้าสินค้าในอเมริกา และเก็บของเม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็แคนาดา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีผลกระทบกับเรื่องของภาวะเงินเฟ้อแน่นอน ขณะเดียวกันในเรื่องของน้ำมันนั้นทรัมป์จะเป็นผู้ควบคุมตลอด สี่ ปี ได้ประกาศออกมายุโรปจะต้องซื้อน้ำมันแก๊สจากอเมริกาเท่านั้น ซึ่งแพงกว่ารัสเซียที่เคยก่อเกิดสงครามนั้น สี่ เท่าตัว และทุกอย่างนะครับมันมีผลกระทบทั้งตะวันออกกลางด้วยคือ โอเปก ภาพรวมของราคาน้ำมันจะเห็นชัดเจนนะครับทรัมป์จะขุดเจาะน้ำมัน shale oil ขึ้นมา และจะกดราคาน้ำมันอยู่แค่ ห้าหกสิบ เหรียญแน่นอนเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อไม่มีผลกระทบในเรื่องของ ภาษีต่างๆที่จะเกิดขึ้น และแน่นอนครับจะเกิดการสงครามการค้าอย่างรวดเร็ว และจะก่อของภาวะเงินเฟ้อนั้นมีผลกระทบต่อการขึ้น ดอกเบี้ยของเฟดและไม่ลดดอกเบี้ยของเฟดลงในปีหน้า ซึ่งเคยคาดคะเนว่าจะขึ้นจะลดลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั้น อาจจะแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หรืออาจจะขึ้นดอกเบี้ยแทนก็ได้ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของภาวะเศรษฐกิจโลกสำหรับปีหน้านะครับ ที่ทุกคนกำลังปรับพอร์ตปรับมุมมอง และที่ทรัมป์ประกาศโดยที่รัฐมนตรีจะเอา currency ต่างๆ นั้นทั้ง ยู เอส ใครไม่ใช้ดอลลาร์ก็จะเก็บภาษีหนักยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเรื่องของคริปโตและบิตคอยน์ที่จะมาเป็นทุนสำรองนั้น เฟดนั้นได้ประกาศแล้วครับเจพราวจะอยู่ถึงปี สองพันยี่สิบหก จะไม่เอาบิตคอยน์หรือคริปโตเข้ามาในทุนสำรองแน่นอน เลยทำให้คริปโตต่างๆ หรือบิตคอยน์ถล่มลงมาเกือบ หนึ่งหมื่น เหรียญ จากแสนหนึ่งหมื่นไกลลงมาเหลือแค่ต่ำกว่า หนึ่งแสนแล้วครับ นี่คือภาพรวมอะไรก็ไม่แน่นอนสำหรับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ โดยภาพรวมแต่เฟดก็คือเฟดนะครับ ไม่เอาเข้ามาอยู่ในทุนสำรองแน่นอน ก็เป็นของ location ของทั่วโลกแล้วครับ ที่ใช้ที่คริปคอย digital currency มาเป็นฐานในการ trading ต่างๆ นั้น จะเป็นไปได้แค่ไหน รวมทั้งประเทศไทยเองที่อดีตนายกทักษิณได้ไปกล่าว จะเอาคริปโต digital currency มาเป็นหุ้นส่วนของทุนสำรองประเทศไทยนั้นมันไม่ใช่ง่ายนะครับ นี่คือการเมืองที่พูดไปเรื่อยด้วยลมปากต่างๆ แม้แต่โดนัลด์ทรัมป์และในในประเทศไทยอดีตนายกทักษิณนะครับ จะมีผลกระทบแน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด เรามาดูเรื่อง asset allocation ดีกว่านะครับ คือทุนสำรองต่างๆนั้น ประเทศไทยมีแข็งแกร่งมาก ทั้งรัฐบาลพยายามจะเอาทุนสำรองมาใช้ มันก็ไม่ใช่ แต่ใช้การเมืองในประเทศไทยจุดติดขึ้นมาได้หรือไม่ นี่คือน่าเป็นห่วง ต่างๆ แต่โดยจังหวะของการปรับฐานก่อนสิ้นปีแทนที่จะตลาดค้ำขึ้นได้นั้น ยกเว้นที่อเมริกาเท่านั้นทั่วยุโรปก็จะมีปัญหา เพราะการเมืองต่างๆในยุโรปกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายมหาศาล ขวาจัดมาเป็นผู้ชนะอะไรก็จะเปลี่ยนมากยิ่งขึ้น และนาโต้จะแตกหรือไม่ อี ยู นั้นแตกแน่นอน เพราะฝรั่งเศสกับเยอรมันล่มสลายทำให้ อี ยู อยู่รอดไม่ได้ นี่คือภาพเหมือนกันเพราะสองประเทศรวมกันนะครับ เป็น สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเศรษฐกิจของยุโรป อี ยู ตอนนี้เกิดมีปัญหาเรื่องทั้งฝรั่งเศสทั้งเยอรมัน การเลือกตั้งจะมีในกุมภาปีหน้านั้น คนใหม่จะเกิดขึ้นและจะมีเห็นต่างหรือไม่ และนาโต้ก็คงไม่สนใจกับยูเครนเพราะไม่มีปัญหา กับรัสเซียอยู่แล้ว นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของ Geographic Risk มาดู Macro Outlook คดีนะครับ เงินทุนเคลื่อนย้ายมาไหม Emerging Market ในสิ่งที่ทุกคนกำลังดูนโยบายของทรัมป์ซึ่งจัดเทรนอะไรยังไม่ได้ เป็นคนที่เปลี่ยนได้ตลอดเวลานั้น กลับมาดูแต่โดยทิศทางทุกอย่างแล้วนะครับ แน่นอนครับน้ำมันถูกลง ดอกเบี้ยสูงขึ้นไม่ได้เพราะโดนัลด์ทรัมป์ประกาศไว้แล้ว แต่จะลดมากคงไม่ได้ เงินเฟ้อจะสวิงกลับมาหรือไม่เรื่องของ trading สงครามการค้าจะเกิดขึ้น กับประเทศจีนแน่นอนครับ เกิดสงคราม tech war แน่นอน แต่อย่างน้อยกันเซ็นสัญญาร่วมมือกันอีก ห้า ปีข้างหน้าในเรื่องของเทคโนโลยีเอ่ยแล้วก็ science ที่เกี่ยวกับวัฒนกรรมต่างๆ ได้เกินข้อตกลง ก็อยู่ที่สีจิ้นผิงจะเจอทรัมป์และจะมีถกอะไรปัญหา อย่าลืมนะครับ อเมริกาขาย soybean ต่างๆ ให้กับประเทศจีน แต่ผู้ที่ควบคุมมากที่สุดคือรัสเซีย ทุกอย่างสินค้า agriculture รัสเซีย และมีความต้องการสูงทั้งอินเดียทั้งจีนทั้งอะไรจะขึ้นทั้งน้ำมันด้วย นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด กลับมาดูให้ดีในเอเชียใต้ทั้งหมดนะครับ อาเซียน อาเซียนเป็นสิ่งที่เขาได้จัดกันไปแล้วสัมมนาเมื่อ เดือนที่แล้ว พฤศจิต่อด้วยธันวา ทุกคนจะมา Emerging Market รวมทั้งใน Southeast Asia มีทั้งประเทศไทยด้วย แต่เขาจะพุ่งเป้าไปอินโดนีเซียมากที่สุด แล้วก็มาเลเซีย แล้วไทยอยู่อันดับท้ายของทริปนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้นภาวะเทรนดอกเบี้ยยังอยู่ในทรงตัวและลดลงแต่ไม่มาก การปรับพอร์ตปรับมุมมองก็ต้องได้ประโยชน์แน่นอนในเรื่องสินเชื่อคือกลุ่ม banking เลือกการลงทุนกับดูตลาดหุ้นไทยให้ดีนะครับ ผลกระทบสิ้นปีมาจากกลุ่ม ซี พี Group ทั้งหมดเรื่องของธรรมาภิบาลและหลาย ๆ อย่างทำให้ขาดความเชื่อมั่น ถึงมี sell off ออกมาโดยกองทุนในสิ้นปีนี้มากกว่าที่จะเป็นของกองทุนต่างประเทศ แต่สุดท้ายกองทุนต่างประเทศที่ขายมาตลอด ห้า ปี หกแสนล้าน ปีหน้ายังไงก็ต้องมีการซื้อคืนเมื่อ asset allocation ไหลบ่ากลับเข้ามาและ sector อะไรที่ได้ประโยชน์มากที่สุดยังมอนิเตอร์อยู่ที่กลุ่มแน่นอนครับ ธุรกิจ เอ ไอ Chip Supply Chain ที่มิสเตอร์มายาอุซิซันได้ลงทุน หนึ่งแสนล้านเหรียญในอเมริกาเรื่องของธุรกิจ เอ ไอ จะปั้นทุกอย่างแข่งขัน เพราะ อีลอน มัสก์นั้นก็อยู่ในกลุ่มของรัฐบาลนั้น ก็จะหนุนในเรื่องของธุรกิจ เอ ไอ แน่ทุกคนปรับเข้าไป เอ ไอ แม้แต่ Apple ทุกชนิด ทุกคนไป เอ ไอ นวัตกรรมตลอด สาม ปี ห้า ปี หรือตลอดยุคสมัยของโดนัลด์ทรัมป์ธุรกิจจะเฟื่องฟูคือธุรกิจ เอ ไอ Chip Supply Chain และตามมาด้วยกลุ่มของมอนิเตอร์ มีความต้องการคือพลังงานสูงสุดแน่นอนในการผลิต ภาคอุตสาหกรรมต่างๆ เรื่องของคริปโต เรื่องของ digital currency ที่จะพัฒนายิ่งมากยิ่งขึ้น ฉะนั้น sector ที่จะแกร่งแน่นอนครับ Financial Banking ชิป แล้วก็เรื่องของ คริปโตเคอเรนซีนั้นจะเกิดมาหรือไม่ และในเรื่องของ supply chain ที่ขาดแคลนมหาศาลในธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ เอ ไอ ทุกอย่างทุกชนิดของธุรกิจ เอ ไอ ที่เติบโต relate กัน และอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ยังไงก็ต้องพัฒนาขึ้นมาอย่างที่อีลอน มัสก์จะทำตลอดในอีก สี่ ปีข้างหน้าคือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปแล้ว นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ ไฮโดรเจนนั้นของ car ที่จะเกิดขึ้น ก็คือต้องใช้ชิป เอ ไอ ทั้งนั้นแหละครับ เลือกลงทุนให้ดีจากนี้เป็นต้นไป เรื่องของ Healthcare นั้นเป็นของภูมิภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งประเทศไทยอาจจะดีขึ้น กลับมาดูให้ดี monitor Banking ก็สนใจแบงก์ใหญ่เก็บเข้าไว้นะครับ แบงก์ บี บี แอล K Bank เอส ซี บี เค ที บี แล้วก็ ที ที บี ขณะเดียวกันกลุ่มชิป supply chain หนีไม่พ้นหรอกครับ Delta Qualcomm Hana เค ซี อี ที่เป็น สี่ บริษัทใหญ่อยู่ในตลาดหุ้นนั้นก็จะเป็นจังหวะสำหรับปีหน้าจะ turnaround กลับขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่ง เลือกการลงทุนให้ดีจากนี้เป็นต้นไปนะครับ สิ้นปีอาจจะทดสอบแค่ พันสี่ร้อย พันสี่ร้อยยี่สิบ และปีหน้ามาทดสอบในครึ่งปีแรก อยู่ที่ พันห้าร้อยห้าสิบ ถึง พันหกร้อย จุด สวัสดีครับ